พี่ๆช่างเคยพบกับปัญหาเหล่านี้ไหมคะ ช่องว่างบริเวณท่อแอร์ ท่อประปา รอยต่อวงกบประตูหน้าต่าง หรือแม้แต่รอยแตกร้าวขนาดใหญ่ของผนัง
อยากกำจัดปัญหาเหล่านี้ไม่รู้จะทำยังไงวันนี้พวกเรามีคำตอบค่ะ
วันนี้พวกเรามีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่วง โฮมเพ้นท์รีวิวนะคะ
รีวิว
วันนี้ก็อยู่กับหลินคนเดิมนะคะ และวันนี้ค่ะหลินมีแขกรับเชิญพิเศษค่ะ น้องหญิงค่ะ พนักงานขายจากสาขามีนบุรีแยกมิทีนค่ะ
สวัสดีค่ะ หญิงนะคะ น้องใหม่คลิปแรกเลยฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ แล้ววันนี้หญิงจะมารีวิว ตัวช่วยที่ช่วยแก้ปัญหาที่พี่หลินพูดไปเบื้องต้นนะคะ รับรองว่าถูกใจพี่ๆช่างแน่นอนค่ะ
อย่างที่เราบอกตอนต้นคลิปนะคะว่าพวกปัญหารอยรูโพรงหรือว่าแม้แต่พวกช่องว่างท่อแอร์ท่อประปา พวกนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาที่เราต้องรีบจัดการรีบแก้ไข
ใช่ค่ะ ถ้ามีน้ำซึมเข้าไปบนผนังจะทำให้ฟิล์มสีมันลอกล่อน แล้วก็เป็นรูโพรงใหญ่ๆทำให้สัตว์ร้ายต่างๆได้เข้าบ้านง่ายๆค่ะ
พวกงูอย่างนี้ใช่ไหมหนูอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าอันตรายมากๆเลยนะคะแล้ววันนี้ค่ะน้องหญิงเราจะมาแก้ปัญหาเหล่านี้ด้วยผลิตภัณฑ์ตัวไหนคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ PU Foam ของ TOA ค่ะ ขยายตัวได้ 40 เท่าค่ะ
และด้วยตัวคุณสมบัติตัวนี้ของเขาเนี่ยก็คือสามารถนะคะปิดรูโพรงได้ทุกรู
ใช่เลยค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะยังช่วยกันน้ำซึมผ่านด้วยนะคะก็ป้องกันนะคะน้ำซึมเข้าสู่ผนังปูนซึ่งจะนำมาพวกปัญหาสีลอกร่อนนั่นเองนะคะและที่เด็ดของเขาเลยค่ะเขาบอกว่าช่วยป้องกันเสียงเล็ดลอดได้ด้วยนะคะและหลินต้องบอกก่อนค่ะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยใช้งานไม่ยากเลยเพราะว่าตัวนี้เป็นสเปรย์อเนกประสงค์นะคะเขย่าฉีดแล้วก็สามารถใช้งานได้เลย
พูดไปอาจจะไม่เห็นภาพนะคะ วันนี้หญิงและพี่หลินนะจะมาท้าพิสูจน์ PU Foam ของ TOA ว่าจัดการรั่วซึมได้จริงหรือไม่
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
Let's go
มาค่ะเรามาท้าพิสูจน์กันวันนี้นะคะอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะน้องหญิง
มีแก้วเปล่าค่ะ และก้อนเปล่า
ค่ะและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพระเอกของเรานั่นเองนะคะ QAPU Foam มีขั้นตอนยังไงบ้างคะน้องหญิง
ตอนแรกนะคะ เทน้ำใส่แก้วก่อนค่ะ ครึ่งแก้วก็ได้นะคะ แล้วขั้นตอนที่2นะคะเขย่า PU โฟมค่ะ
เรา
เสร็จแล้วค่ะ เปิดฝา
หลังจากที่เราเขย่าแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการฉีดนะคะ ตัว PU นะคะ ลงในแก้วน้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ ฉีดลงไปเลยค่ะ แต่บริเวณรูโพรงนะคะ ที่เราต้องการที่จะอุดนะคะ เราฉีดไปสักประมาณ 40-50% ของรูโพรงพอนะคะ เพราะว่าเผื่อตัว PU เนี่ยเขาขยายตัวด้วยนะคะ หลังจากที่เรานะคะ ฉีดตัว PU โฟมนะคะ ลงไปในแก้วที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะทิ้งไว้เนาะปล่อยไว้ก่อนนะคะ ให้ตัว PU โฟมเนี่ยทำงานก่อนนะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะว่าเขาจะขยายตัวได้เยอะขนาดไหน แล้วก็จะป้องกันน้ำซึมได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัว PU โฟมนะคะที่เราได้ฉีดทิ้งไว้เนี่ยเพื่อเป็นการเทสเนี่ยเขาขยายตัวได้ขนาดไหน
ได้ใช่
อันนี้ใช่ไหมคะน้องหญิง
ใช่ค่ะดูสิคะ
ขยายตัวได้เยอะมากๆเลยนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาเทสกันค่ะว่าตัวนี้สามารถกันน้ำซึมได้จริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะทำการคว่ำแก้วเนาะ เดี๋ยวจะดูกันว่าน้ำเนี่ยมีซึมออกมาหรือเปล่า
คล้ายๆไอติมเทอรี่ควีนเลยนะคะที่เขาบอก
นี่ค่ะ ไม่มีน้ำซึมออกมาเลยนะคะ อนูของรูเลย เพราะฉะนั้นมั่นใจแน่นอนค่ะว่าเมื่อเราใช้ตัว PU โฟมของ TOA แล้วนะคะ ไม่มีน้ำซึมผ่านเข้าไปแน่นอนค่ะ ถือว่าดีมากๆเลย แล้วก็ตามที่เขาบอกนะคะว่าขยายตัวนะคะได้ถึง 40 เท่านะคะ นี่เลยค่ะ 40 เท่าจริงๆ ใหญ่มาก เพราะว่าตอนแรกที่ฉีดไปเนี่ยฉีดไปแค่นิดเดียวเอง
ใช
นะคะ
่
แล้วก็จะบอกนะคะว่าตัว PU นะคะ พอเราฉีดไปแล้วนะคะ แล้วเราต้องการตัดแต่งนะคะ ก็สามารถนะคะตัดแต่งนะคะได้ง่าย ๆเลยนะคะ ด้วยคัตเตอร์ค่ะกรีดไปง่าย ๆเลย
ค่ะ
อย่างนี้เลยค่ะ
ว้าว
นี่และสำหรับนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะจะสั่งซื้อนะคะ ตัว PU นะคะ PU Foam TOA นะคะ ก็สามารถนะคะเข้ามาดูนะคะได้ที่ Home Paint ของเรานะคะ ทั้ง 7 สาขาเลยค่ะ ต้องบอกกันเลยว่าของเราเนี่ยนะคะ ราคาขายส่งตั้งแต่ชิ้นแรกค่ะ สีเราเยอะกว่านะคะ ราคาโดนใจงานเล็กงานใหญ่เรายินดีให้บริการค่ะ สั่งเยอะนะคะเราก็ส่งฟรีค่ะ ด้วยขนส่งจากทางร้านนะคะ สั่งน้อยเราก็ส่งได้ค่ะด้วยบริการ Lalamove นะคะ และตอนนี้ค่ะน้องหญิงเราสามารถจะส่งได้ทั่วประเทศเลยด้วยบริการอะไรคะ
ใช่ SCG ค่ะ
SCG Express นั่นเองนะคะซึ่งสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้ภายใน 2 วัน
วัน
ถือว่ารวดเร็วมากค่ะ และสะดวกมากๆค่ะ
สำหรับลูกค้าคนไหนไม่สะดวกเข้ามาทางร้าน สามารถโทรมาที่ร้านได้นะคะ เบอร์ 0877464555 ค่ะ หรือ Line Official ของเรานะคะ @homepaint ค่ะ
ค่ะและถ้าลูกค้านะคะอยากจะดูสินค้าอย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถนะคะคลิกเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของร้านนะคะ อยู่ที่ www ค่ะ homepaint.co.th นั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ พวกเราก็ขอลากันเพียงแต่เท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ